ลืมบอกนี่หน่อไม้โจด พี่น้องคนใดเคยกินในคอมเมนต์บอกบ่าวแดงเนี่ยผมหางก็เคยกินหน่อไม้โจดผู้เฒ่าเพิ่นว่าหน่อไม้โจดผมผมว่านึกว่าหน่อไม้ไรเพราะว่า มันมีคล้ายคือกัน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ตำ โอ้โห ตำสะไบนางครับ ตำสะไบนางแล้วก็ ใส่เล็บมือนางครับ อย่ามันล้นพี่น้องแต่บ่กล้า ความแห้ง มีเม็ดกระถินพร้อมนะครับพี่น้อง โอ้ย พี่เด้อครับ ไข่บ่แดงเต็มเบิดเลย บังเบิดเลย นี่ ไข่ก็อยู่ข้างบนพี่มีสองแบบ มีทั้งเล็บมือนางครับ แล้วก็มีทั้งไอ้ สไบนาง <laughs> มีแต่นางกับนางมือนี่ ขาดแต่เธอ นี่เม็ดกระถินโรยพร้อมครับตึ๊ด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  ซื้อเม็ดกระถินมาครับสิบบาทถุงบักใหญ่เลย โรยไปละลายเลย นี่ของชอบ นี่อ้าว ใส่เบิดเลยสิบบาท มาบาทนี่พี่น้องอู้เป็นแต่แซ่บเลย อืม ลืมบอกนี่หน่อไม้โจด พี่น้องคนใดเคยกินในคอมเมนต์บอกบ่าวแดงเนี่ยผมหางก็เคยกินหน่อไม้โจดผู้เฒ่าเพิ่นว่าหน่อไม้โจดผมผมว่านึกว่าหน่อไม้ไรเพราะว่า มันมีคล้ายคือกัน แต่ว่ารสชาติก็น่าจะคล้ายๆกันกับหน่อไม้ไร่นะผมว่า แต่เพิ่นบอกว่ามันเป็นหน่อไม้ป่า เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า อืม หน่อไม้โจดครับ เพิ่นจะกรอบครับเวลาเขาย่ำ มันจะกรุบกรุบกรุบเลย โอ้โหเกือบกินบักนาวด้วยนี่ โอ้พูดนะ <laughs> เกือบเกือบ อืม มีไข่พร้อม เอามาเพิ่มโปรตีน ไข่นกกระทา อืม หลุดแล้ว นี่สบายนางก็มีครับ ตำซองไอ้ ซองซองอย่างใส่กันทั้งสบายนางทั้งเล็บมือนางมือนี่ครับ อืม ตอนผมตัดบักหลายเลยได้นี่ครับไอ้สะไบนางนี่ผมก็ย่านกินบ่เบิด พอลวกแล้วได้หน่อยหนึ่ง <laughs> ซื้อมาโลหนึ่งครับ อืม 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 จำแจ่วก็สิคัก อืมแซ่บๆ หน่อไม้โจดเพิ่นว่า อืม เกือบ โอ้ <laughs> เกือบสำลัก กลืนพิษครับ เฮ็ดใจเย็นๆหน่อไม้นี่ครับ เฮ็ดใจร้อนบ่ได้เด้อพี่น้อง นี่ขาดแล้ว อืม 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 นัว แซ่บ สบายนาง ไอ้ เล็บมือนาง <laughs> เบิ่ง อืม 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 มาบัดนี้ คำนี่ คำตาสวด <laughs> ครับ <laughs> แซ่บ เบิ่ง ป๊าดแต่ละอุ้งครับ โอ้ผมซอยใหญ่ โดนๆเถื่อครับไม่ได้กินถึงเลยผม <laughs> สบายนั่งก็อยากเล็บมือนั่งก็อยาก จัดตำใส่กันเลยครับพี่น้อง ก็ห้องยังรักพี่เสียดายน้องนะ <laughs> อันหนึงก็อยากอันหนึงก็อยากตำใส่กันแล้วเนาะครับ แต่ละเล็บงามครับ ตำใส่กันกับน้ำปูล่าครับ <laughs> ครับครับ สมเพิ่นว่าอยู่ครับ หน่อไม้อย่างนอหน่อไม้โจด เข้าท่า สบายนางกะ กินข้างสุดท้ายตอนใดก็จนจำมาได้แล้วครับมันเหิงคักโพด โอ้เอาอันใดเนาะ เป็นตอนเกรงใจได้มันมีแต่อันใหญ่ๆ <laughs> เอาที่จะค้ำพี่น้อง ครับ อืม คลิปมันจะยาวโพดพี่น้องเอ้า ไปมาคลิปนิ่ง บ่าวแดงฝากพี่ฝากน้อง ทุกคู่ทุกคน กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิร์ดสุขุทุกคนนอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ ก็จะได้มาผ่านลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ